สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมา รีวิว หิน เครื่องเจีย เครื่องเจียร์ mini นะครับ ที่ผมสั่งซื้อมาจาก Shopee นะครับ ในราคา สองร้อย กว่าบาท ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ก็ คือผมเนี่ยมี โปรเจกต์ที่จะทำ ระบบโซลาร์เซลล์นะครับ แล้ว ทีนี้ต้องเจาะ กล่องพลาสติกเพื่อที่จะใส่พวกวงจรอิเล็กทรอนิกส์นะครับ ปกติที่ผมทำก็จะใช้ คัตเตอร์กรีดบ้าง ใช้หัวแรงบ้าง ใช้สว่านบ้าง แต่ว่าเวลาที่เจาะนั้นมันมันไม่สวย แล้วก็บางทีก็พลาดมันโดนมือบ้าง โดนอะไรบ้างครับ ก็เลยลองสั่งเครื่องนี้มาดูว่า จะสามารถที่จะมาใช้ในการตัด กล่องพลาสติกได้หรือเปล่านะครับ ก็เดี๋ยวมาดูข้างในกันเลย อันนี้ก็จะมี power supply ขนาด สิบสอง โวลต์ หนึ่ง แอมป์นะครับ อันนี้เป็นคู่มือที่ ทุกคนอ่านกันอยู่แล้ว แล้วก็ ตัวนี้เป็นเครื่อง เครื่องเจียร์ อืมนึกว่าตัวจะใหญ่นะครับ ตัวนิดเดียวเอง ยี่ห้ออะไรอะ บี อี เอฟ ครับ ก็ ก็จะมีพวก เครื่องมือในการเจียร์ต่างๆนะครับ เยอะแยะไปหมด ตัวนี้เป็นหินเจีย หนึ่ง สอง สาม สี่ สี่อัน นี่เป็นหินเจียครับ แล้วก็อันนี้มันเป็นเหมือนเป็น เป็นผ้าอะไรสักอย่าง จะเอาไว้ขัด เก็บงานนะครับ นี่ครับสิ่งที่ผมต้องการคือตัวนี้ ผมเห็นใน ในเว็บมันมันมีตัวนี้ด้วย มันเป็นเหมือนใบ ใบตัดสแตนเลสครับ ว่าเป็นใบตัดสแตนเลส ไม่ใช่ตัดสแตนเลสนะคือใบตัวใบมันเขาบอกมันเป็นสแตนเลส ก็จะลองมาตัดพลาสติกดูว่ามันน่าจะได้หรือเปล่า มันก็จะมีพวก นี่มันเป็น กระดาษทรายครับ ไว้ขัด ก็ ตัวนี้เป็นยางนะจะเอาไว้ใส่กระดาษทราย อ๋ออย่างนี้นะครับ ก็ไปขัด มันก็จะมีดอกสว่าน ให้ โหแต่ ไม่คมมันซะเลยนะครับคิดว่า น่าจะ work โหไม่คมเลย ก็จะมีตัวนี้นะครับเป็น น่าจะเป็นหัวจับไอ้ไอ้ใบนี้ ผมลองดู น่าจะไว้จับใบเลื่อยไงครับ อย่างนี้ น่าจะอย่างนี้นะครับ ก็จะมีพวกหัว เรียกหัวอะไรไม่รู้ไว้ใส่น่าจะเป็นใส่กับพวกดอกสว่านแต่ละขนาด นะครับ ดูแกนแล้วนี้ใหญ่สุด ตัวนี้อีกตัวหนึ่ง น่าจะมาใส่ตัวนี้ครับตัวเครื่องเจียร์นี่ก็จะมี ตรงตูดตรงนี้นะครับเอาไว้น่าจะเอาไว้เสียบกับตัวอะแดปเตอร์ อย่างนี้ ตัวนี้ไม่มีถ่านในตัวนะครับไม่ต้องรู้สึกว่าต้องเสียบ อะแดปเตอร์ใช้ตลอด แล้วก็ ตรงนี้กด เพื่อที่จะล็อกหัวมันนะครับ ก็เอา อันนี้ออกมา จะอย่างนี้ ก็หมุนเข้าไปอย่างนี้ นะครับ เรียบร้อยแล้ว โอเคเดี๋ยวผมจะลอง เสียบปลั๊กดูนะครับว่ามันใช้ได้ไหม นะครับเสียบปลั๊กแล้ว ลองเปิดสวิตช์ดูนะครับ สามารถที่จะปรับความเร็วได้นะครับ ดูแล้วก็ น่าจะใช้กับพวกงาน ที่ว่าไม่หนักเกินไปนะงานเล็กๆนะครับ ดูแล้วมันไม่ค่อยมีแรงเท่าไหร่เลย เดี๋ยวผมจะลองแกะข้างในดูนะครับว่าข้างในมีอะไรบ้าง นะครับถอดน็อตสี่ตัวแล้ว ก็ ถอดนี้ออกก่อน ดูสิ ติดตรงนี้อีก ออกมาแล้วนะครับ ก็ ข้างในก็จะมี มอเตอร์ตัวหนึ่ง น่าจะเป็นมอเตอร์ขนาด สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็ ตัวนี้ก็จะมี เป็นลูกปืน แบริ่งลูกหนึ่งนะครับ เอาไว้ประคองแกน แล้วก็แกนตัวนี้ก็จะมีเป็นพลาสติก เป็นใบพัดลมครับไว้ระบายความร้อน ให้กับตัวมอเตอร์นะครับ ส่วนรูตัวนี้ก็เอาไว้ ล็อกนะครับ ไว้เหล็กตัวนี้ กดลงไปล็อกเพื่อจะถอด เพื่อถอดหัวออก ส่วนสายก็จะมีวงจร ควบคุมความเร็วมอเตอร์นะครับ ใช้ ตัวนี้ใช้เป็น ไอ ซี Regulator เบอร์ แอล เอ็ม สามหนึ่งเจ็ด ที เป็นตัวปรับไฟนะครับ ปรับไฟ ให้กับตัวมอเตอร์นะครับ เพื่อให้มอเตอร์หมุนช้าหมุนเร็วครับ ส่วนตัวนี้ก็จะเป็น volume volume นี้ก็จะมีสวิตช์อยู่อยู่ในตัว นะครับ ไฟผ่านเข้ามาก็ผ่านสวิตช์แล้วก็ volume ตัวนี้ก็จะเป็นตัวปรับไฟ ให้ตัว ไอ ซี นะครับ เพื่อจะเอาไปจ่ายให้กับมอเตอร์ ก็เดี๋ยวผมจะลองเอาไป ตัดกล่องดูว่ามัน จะ work ไหมนะครับ ครับ ก็เดี๋ยวผมจะมาลอง ตัด กล่องพลาสติกนี้ดูนะครับ ผมจะใส่สวิตช์ เข้าไปที่กล่องนี้นะครับ นี่ผมวัดเอาไว้แล้ว จะลอง ตัดดูนะครับ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ก็ต้องขออภัยคุณผู้ชมด้วยนะครับ จะมีเสียง อย่างอื่นมารบกวน ว่าตอนนี้ อยู่กลางทุ่งนาครับ เนี่ยครับก็ ตัดได้อย่างนี้ ถือว่า เนียนพอสมควรเลย ลองใส่ สปีดเข้าไปดู นี่นะครับ พอดีเป๊ะ ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ความคมนี่ใช้ได้เลย แต่เวลาที่ตัดไปแล้ว อาจจะมี สะบัดแล้วก็ เหมือนมอเตอร์มันจะหยุดหมุนบ้างนะครับ ก็ คงใช้กับงานเล็กๆนะครับ งานหนักๆก็คง คงจะไม่แนะนำให้ใช้ครับผม ครับก็ วันนี้ก็คงขอจบแค่นี้ก่อนนะครับ ก็ ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะครับผม ขอบคุณมากครับ